เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะความสวย
อะไรก็ไม่รู้แมลงบินผ่านกล้องไม่ใช่มันมีตัวขาวๆไงอยู่ไกลๆอ่ะ
ไม่ใช่
อี
ที่แบบนี้อ่ะ
แล้วมันดูแบบมีที่แบบนี้เยอะด้วยนะ
ใช่
ในวงกลมสีแดง
เอาวงกลมสีแดงเขาให้เราดูอะไร
มีมือ
เฮ้ยมีตา
เออมันเหมือนแอบมองเงี้ยพอมันตาเหลือบแสงวะ
มีตา
ตัวห้องได้เปิดลงแล้ว แล้วทำไม เขาเดินอุ้ย อ๋อเหมือนว่าเด็กคนนี้เขาอยู่คนเดียวแล้วทีเนี้ยก็มี ผู้ชายชุดเหลืองเมื่อกี้มายืนแบบยืนจ้องเขาอยู่อ่ะแล้วเขาก็เลยแบบรีบไปหลบอยู่ในผ้าพรม เป็นเราเราก็ไม่เปิดหน้าต่างนอนแล้วป่ะ ดูดิแล้วหน้าเขาดูแบบวิตกกังวลมากเลยนะทุกคน แล้วหน้าเขาดูแบบวิตกกังวลมากเลยนะทุกคน โคตรหล่อเลย บ้านร้างอีกแล้วครับคุณผู้ชม แล้วเป็นบ้านร้างจ้า เฮ้ย เหมือนไม่ใช่คนอะตาแดงๆแล้วแบบตัวดำหมดเลย เฮ้ย หน้าเหมือนกอลัมน์เลย ตรงโต๊ะมันไอ้นั่นมันขยับอ่ะอันตรงที่อยู่เก้าอี้อ่ะใช่ไหม
นี่อะไร ขวดน้ำ ขวดน้ำ
เออเนี่ยอุ้ย มันค่อยๆแบบ คือเงี้ยแล้วก็
เฮ้ย
อุ้ย
ตู้เสื้อผ้าเฮ้ยถ้าฉันนอนคนเดียวอย่างเงี้ยตอนกลางคืนนะฉันเห็นแบบนี้ฉันไม่อยู่แล้วนะ
อุ้ย
แต่ถ้านอนสองคนแบบนี้ไม่เป็นไร
นี่ไงก็เขาชี้ว่าแบบ เห็นไหม ก็กลัวกันหมด
หนีเลยค่ะหนีหนี
เราคนเราสองคนก็วิ่งค่ะ
มันข้ามถนน
ไม่ทางมาลายมีแค่ ขนาด
อ้าวเฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
บ้านร้างใช่ปะ
ใช่
เฮ้ยแต่มันแบบดูดิกุญแจแบบอย่างเก่าเลยทุกคนแล้วแบบ ลูกกงเนี่ย
เอ้ยมองออกไปถ้าเกิดว่าเจออะไรที่แบบ
เฮ้ยมันเป็นในบ้านอันนี้คือเขาอยู่ข้างนอกบ้าน
แล้วถ่าย
อะไรอะอะไรอะ
เธอหัวคน
ฮะ
ทุกคนทานเห็นไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแต่มันเหมือนคนแก่ปะ
ใช่ผมมันแก่
เหมือนลูกคนเลย
อุ้ยมันมีสอง
ฮะ
เอ้ยหรือว่าคน
เฮ้ยมันลูกคนปะ เหมือนลูกคนปะมันเหมือนตัวจิ๋วลงนะ
ใช่ แล้วโธ่มืดมากอ่ะโอ้ยน่ากลัว
อุ้ยแต่คือแบบเมืองนอกเขาชอบมีบ้านแบบอย่างนี้เนาะเฮ้ย
เฮ้ย เห็นหรือเปล่าเห็นหรือเปล่า
อะไร อะไร
ผนังผนัง
เฮ้ยเฮ้ยใช่ใช่เขาปีนเข้าไปผนังนี่ใช่เหรอใช่ไหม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 
เห็นไหม ใช่ ทำไมปีนทะลุออกมาได้อ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย ไปเลยไป ไปเลย
นี่คือบ้านคนปกติ
แต่อันนี้ในบ้านใช่โอ๊ย
เฮ้ย อุ้ย
เฮ้ย
มันมีคนโผล่มา ดูดิดูดิดูดิ
เฮ้ยมันทะลุกำแพง
ใช่แล้วก็แบบเป็นแบบทะลุไปทะลุมาทะลุไปทะลุมา
ถ้าอย่างเงี้ยไม่ใช่คนแล้ว
นั่นดิเป็นแบบรูปแบบแบบโปร่งแสง อันนี้เหมือนคอนโดปะ
ใช่
เหมือนกล้องวงจรปิด
อะไรอ่ะ
อุ้ย
ห้องนอนเหรอ
เหมือนห้องนั่งเล่นนะ เนี่ยมีโซฟาไง แต่มันดูแบบนิ่งเงียบ
ให้เราดูอะไรอ่ะ
สงบเฮ้ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ลูกบอลกิ้งมาเอง
อะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อันนี้ในอาคารเฮ้ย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  อันนี้ กูตกใจนะ
เฮ้ยหน้าคน
อ๋อใช่
อุ้ยหาย
ใช่
หาสูงมาก
ใช่ อย่างน้อยน่าจะเกือบแตะ2 เมตรอะ
เฮ้ยมันยื่นหัวออกมา
ไม่มี ไม่มีหน้า
อะไรอะ
อะไรอะ
เงาดำ
เฮ้ย ทำไมมันดำอย่างนั้นน่ะ
ๆเธอ
เดี๋ยวนะ
เฮ้ยเสือเฮ้ย
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยคน
คนเดี๋ยวนะอะไรอะเอ้ย
เฮ้ยเขาบอกอะไรอะเฮ้ยมนุษย์แคะเฮ้ย ไม่เคยเห็น
เฮ้ย
วงกลมแล้วก็ลูกศร
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ
แผ่นดินไหวเหรอ ทำไมไฟข้างในอาคารมันขยับแบบนั้นล่ะ
เฮ้ย
ตกทีละชิ้นทีละชิ้นนอกจากไฟจะมีอะไรมาอีกไหมเบเบ้
เฮ้ยอาจจะเป็น
ซูมเข้าไปแล้วซูมเข้าไปแล้ว
เฮ้ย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 
เฮ้ยวงกลมสีแดงโอ้
อะไรอะ
วิญญาณ เงาขาวๆ
ผมยาวๆ
เดินเล่นอยู่ที่สวนสนามหน้าบ้านน่ะ
ตายแล้วถ้าเป็นหน้าบ้านฉันนะ
ต้องเป็น
ไม่อยู่ค่ะต้องเรียกพระมาสวดสวด
พระมาสวดเลยเหรอ
ใช่ค่ะโอ้ยมันก็น่ากลัวอยู่แล้วคุณนาย
น่ากลัวสิ
เนาะถ้าเป็นเรื่องจริงอ่ะ
ถ้าฉันเห็นนะฉันย้ายบ้านเลยแหละทำไมกลับมาที่มุมเดิมอ่ะ
ยังหลอนอ่ะ มันเป็นยังไงอะ
เอ้า
งงเลยทีนี้เอ้า เอ้า อันนี้ล่ะ
บ้า
ในบาร์ใช่ไหม
ใช่ ตอนกลางคืนอันนี้เหมือนร้านขายยา
อืมเป็นถ่ายจากกล้องวงจรปิด
ใช่
เดี๋ยวนะเราจะเห็นอะไร
อุ้ยตอนตี 3เธอเห็นไหมมีเวลาให้ด้วย
ตีสาม
ตอนตี 3 ก็ไม่มีใครแล้วนะเอ้ยจอเธอดูที่จอ
หูตีสาม ใช่ไหม เก้าอี้
จอแล้วเก้าอี้
เก้าอี้ขยับเดี๋ยวนะ
เฮ้ย บอกว่าหลอนมากเลยนะ
คือทั้งหลอนทั้งแบบสงสารนะเนาะ
ดูสิ อะไรอะ
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย เมื่อกี้เขายังปกติอยู่เลยอะ
เฮ้ย เธอดูสิ
ข้างหลังเขา
แล้วทำไมแบบเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
พอเดินมา
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวก่อนนะ
ช้าๆนะ
อันนี้คือคลิปที่แบบน่ากลัวที่สุดใน TikTok นะคือแบบเขาบอกว่าหลอนขนลุกและน่ากลัวมาก
ใช่ หลอน หลอนเดี๋ยว
เฮ้ยนั่นมันแสงอะไรอะ อะไรอะ เลเซอร์เหรอฉันว่าเลเซอร์ ดู ดูดีๆเหมือนหน้าคนอะ ตึกร้างอะสิ แล้วมีเครื่องสแกนด้วยนะตืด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 เฮ้ย เตือนแล้วอะ อะไรอะ อะไรอะไรอะไร เดี๋ยวก่อน ไฟติดเองดูดิ เอ้า มันจะต้องมีคนไปเผาดิ แล้วจะติดเองได้ไงอะ คนกำลังนอนอยู่น่าจะเหมือนแบบโรงแรมอะ แล้วโต๊ะอาหาร งง อ๋อเดินเข้าไป คนนอนอยู่แล้วอีกคนเอ้า งงอะ อะไรอะเฮ้ย เหมือนร่างทรงอะ จู่ๆก็แบบ เฮ้ยอะไรอ้า โอ้ my god มันจะต้องไม่ใช่อันเนี้ยแม่นาคพระโขนงเฮ้ยแขนยาวมาก โอ้ my god แล้วเห็นมือไหมในขณะเดียวกันที่ผู้หญิงคนนั้นน่ะนอนกับแฟนเขาอะมีมือโผล่ใต้เตียงโผล่บนเตียงโผล่ปลายเตียงโอ้ my god เฮ้ย อะไรอะ นั่นมันเงาคนนี่ ผีอะแต่เหมือนนี่ดูดิหายไป แต่ไม่เห็นหัวนะแต่เป็นเงาแบบใหญ่ๆครึ้มๆดำๆทึบๆอะ โอ้ my god เฮ้ยทุกคน เหมือนเด็กผู้หญิงที่กำลังใส่ชุดนักศึกษาด้วย โอ้ my god คลิปจนแบบเสียงจะไม่มีแล้วเนี่ย ผู้หญิงเหรอเหมือนคล้ายๆแม่ชีอะ ผีสาวแม่ชี เอ้า ขับไปอีก แล้วมันก็พยายามที่จะแบบ วิ่งหนีตลอดเวลา ดูดิ อะไรอะทำไมไม่มีหัว งงมาก เอ้าแล้วก็หายไปในป่า เดี๋ยวไม่มีหัวนะทุกคนดูดิ คือ เคนี่ในบ้านนะ โรงแรมปะ มันร้างๆเฮ้ย ตุ๊กตา เฮ้ย แต่เดี๋ยวก่อนตุ๊กตานั้นอะมาได้ไงอะ999พวกปีศาจอันเนี้ย ซาตานไง ใช่ดูดิจู่ๆก็ โผล่มาโดยแบบ ไม่รู้ว่ามาจากไหนอะ โอ้ย my god น่ากลัวขนลุกมากเลยอะทุกคนอะไรอะ เฮ้ยฮอลเวย์อีกแล้วนะคะอันนี้ เฮ้ย เหมือนเขาจะเอาหมอผีอะไปปราบผีอะแต่ ตามไม่เจออะ แล้วมันแอบไหนอะ แล้วได้ยินเสียง กรีดร้องเลยนะ โอ้ my god ไม่เอาจ้าไม่เอา ฉันจะต้องนอนไม่หลับแน่ๆเลยอะคืนนี้ ทุกคนตอนนี้ที่ชีพายทึ่งแบบ ไม่ขยับเขยื้อนอะคือฉี่ราดเลยนะคะตอนนี้โอเคทุกคนฝันดีจ้า